ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่ใน map ของ Moodeng Fruit อีกแล้วนะครับผมทุกคนนะอ่าก็ในคลิปนี้นะครับผมนั้นจะมาทำการรีวิวเกาะใหม่นะครับผมนะแล้วก็ทำการรีวิวอาวุธที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนะก็เป็นดาบของแอตตาเลยนะครับผมนะมันเพิ่มมาสองเอ่อสองเล่มนะดาบนะมันเป็นดาบเรนโกคุแล้วก็แอตตาเลยนะครับผมนะผมก็เพิ่งได้ดาบของแอตตาวันนี้นะครับนะผมก็ เอ่อมีน้องนะเอ่อใน Discord กับหมูเด้งนะมาช่วยผมนะครับนะก็เป็นคนนี้เลยนะครับผมนะอ่าที่คนเดียวนี่มันโคตรนานเลยนะทุกคนนะอ่าโอเค ไปอันดับแรกครับผมนั้นจะพาทุกคนนั้น ไปดูเกาะใหม่ล่าสุดนะครับผมนะที่มันได้เพิ่มมานะครับนะ ก็เกาะใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับนะก็จะเป็นเกาะของไคโดเลยนะครับผมทุกคนนะก็ให้ทุกคนนั้นมาตามผมได้เลยนะครับนะอันนี้มันจะเป็นเกาะของโอคารุนนะก็ให้เรานั้นบินตรงตรงนี้เลยนะครับผมนะบินตามผมมาเลยนะมันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับนะนี่มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นบอสของแอตตาเลยนะครับผมนะผมก็จะไม่เข้าไปตีมันเด็ดขาดเลยนะครับนะมันถึกมากๆเลยนะครับผมนะเออก็เกาะใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนนะ ก็ดาบแรกที่ผมจะรีวิวนะครับผมทุกคนนะก็จะเป็นทางด้านของดาบเรนโกคุเลยนะครับผมนะก็จะเป็นดาบเล่มนี้เลยนะครับผมทุกคนนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่าอันนี้ก็คือการฟันธรรมดานะผมนะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ดาบออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนนะไปเราไปดู skill กันดีกว่านะครับมาดูกันว่า skill นั้นจะเป็นยังไงนะ อันนี้ตีธรรมดาดูก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ มาเรามาดู skill Z กันดีกว่านะครับ skill Z นะจะเป็นการ พุ่งเลยนะครับผมนะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูใหม่นะเป็นพุ่งแบบนี้นะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่าดูใหม่ดูใหม่ นี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ <laughs> เออที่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 สีสวยมากๆเลยนะผมนะนี่ไป เรามาดู skill X กันดีกว่านะครับ skill X นะจะเป็นประมาณนี้นะ เป็นเหมือนปล่อยอะไรออกไปอ่ะทุกคนมันคืออะไรอ่ะ ผมขอดูใหม่ก่อนนะครับ นี่ปล่อยอะไรอ่ะ <laughs> เหมือน ปล่อยไอ้คนไปเลยนะผมไม่รู้มันตัวอะไรนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนเออโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ดาบเล่มสุดท้ายของอัปเดตนี้แล้วนะครับผมนะก็จะเป็นดาบของแอตตาเลยนะผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะผมอาจจะรีวิวช้ากว่าคนอื่นมากเลยนะครับผมนะคนอื่นที่เขารีวิวไปหมดแล้วนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับผมนะผมก็รีวิวตามหลัง เหมือนเดิม <laughs> ตั้งแต่คลิปมีมซีแล้วนะผมจะชอบรีวิวที่หลังคนอื่นนะก็ไม่เป็นไรครับผมนะ เออเวลาของคนเรามันไม่เท่ากันเนาะเออไป อันนี้ก็จะเป็นการตีธรรมดาเลยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะดาบของแอตตานะครับผมนะ อ่ามามาดูมันจะเป็น skill แปลงร่างปะแปลงร่างก่อนนะครับนะมันจะมีเสียงเพลงด้วยนะแต่ผมจะไม่เปิดเพลงให้ทุกคนดูนะเพราะมันเป็นเพลง ติดลิขสิทธิ์นะ นี่ก็จะเป็นการแปลงร่างผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่โคตรเฟี้ยวนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ แอตตาของเรานะครับนะ ของ drop โคตรยากแล้วบอสแบบเลือดโคตรเยอะมากๆเลยนะครับผมทุกคนนะ มาเรามาดูตีธรรมดาดีกว่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่ามาเรามาดูสกิล X กันดีกว่านะครับสกิล X นะ จะเป็นอะไรอะเหมือน พุ่ง อะไรวะมันคืออะไรทุกคน เดี๋ยวดูใหม่ก่อนนะ เอามันไม่รี cooldown ให้ปะ ก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะผมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะเออก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ อ่าก็สกิลสวยมากๆเลยนะครับผมทุกคนนะมาเรามาดูสกิล C กันดีกว่านะครับสกิล C ก็จะเป็น อะไรอะมันเป็นเหมือน มันคืออะไรทุกคน ไหนผมขอดูวงกว้างดิ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมีรอมันรี cooldown ก่อนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะสกิล C นะเรามาดูสกิล V กันดีกว่านะครับสกิล V จะเป็นการปาด คลื่นดาบออกไปนะครับนะนี่จะเอาให้ดูนะก็จะเป็นประมาณนี้นะสกิล V นะ คลื่นดาบเอ้ยเหมือนยูรุเลยนะครับผมนะแต่สีแดง สวยงามเลยนะเออเรามาดูใหม่ดีกว่านะครับ เฮ้ยโคตรเท่อัปเดตหน้านี้จะเป็นอะไรทุกคน นี่ปาดไปแล้วโคตรสวยนะสกิล F ดีกว่าครับสกิลสุดท้ายนะก็จะเป็นก็จะเป็นสกิลบินนะครับนะ เออนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคน